เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติออมหลวงนะครับ unseen ที่นี่ก็คือช่องแคบเขาขาด หรือผาจูบกันนะครับทุกคน เชิญติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องไลฟ์ไปมานะครับ ซึ่งเราออกจากที่พักสวนป่าดอยบ่อหลวงมานะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติออมหลวงนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหางดงอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดินทางย้อนกลับมานะครับจะไปที่ตัวอำเภอฮอดนะครับ เดินทางประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับ ก็จะถึงอุทยานแห่งชาติออมหลวงเลยครับ อุทยานจะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าของอุทยานแล้วนะครับ
ชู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  อ๋อวันนี้เข้าฟรีกะ
อ๋อแม่อะ ก็ยังมีคนเก็บ วันนี้มีคนเก็บ
วันนี้เข้าฟรีกะค่ะ
อ๋อ
ผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่ง
อ๋อเข้าฟรีว่ะหวัง ขอบคุณครับคุณลุง
เลี้ยวขวานี่เนาะ
ขอบคุณครับคุณลุง
เลี้ยวขวา
ขอบคุณครับ
วันนี้ทางอุทยานให้เข้าฟรีนะครับ เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ วันที่ สิบสอง สิงหานะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติออมหลวงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาพาสปอร์ตนะครับ ไปสแตมป์นะครับ เดินเข้าไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ตอนนี้บรรยากาศฝนตกนะครับ ความหมายของออมหลวงที่เป็นภาษาท้องถิ่น ออบแปลว่าช่องแคบ ส่วนหลวงแปลว่าใหญ่ ซึ่งพอมารวมกันแล้ว จะมีความหมายว่าช่องแคบหินขนาดใหญ่ อุทยานแห่งชาติออมหลวง ซึ่งอุทยานนี้จะมีช่องแคบเขาขาดที่มีหน้าผาหินขนานไปกับลำน้ำแจ่มทำให้เกิดหุบเขาผาลึกความลึกของหน้าผานั้น วัดจากสะพานออมหลวงถึงระดับน้ำปกติก็ราวๆ สามสิบสอง เมตร ส่วนที่แคบที่สุดก็กว้าง สอง เมตร มีลำน้ำเชี่ยวไหลผ่าน ซึ่งความยาวของช่องแคบนั้นก็ราวๆ สามร้อย เมตรได้เลยครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where